สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Money Online วันนี้ก็จะมาทำการถอนอ่าอ่าฝนตกนี่จะเป็นหวัดนะอ่าจะมาถอนไอ้ EXBONDS นะครับ ก็ฟังคำเตือนกันคำเตือนแม้ผู้นำเสนอจะพยายามศึกษาข้อมูลและกลั่นกรองอย่างดีที่สุด ให้เป็นข้อมูลเพื่อใช้ตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนที่สนใจเท่านั้น เนื้อหาภายในคลิปเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวและเป็นข้อมูลที่ผ่านมาในอดีต จึงไม่สามารถการันตีผลตอบแทนในอนาคตได้ หากในอนาคตมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการลงทุนผู้นำเสนอขอชี้แจงว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจนั้นๆ ซึ่งเป็นเพียงผู้ที่เข้ามาลงทุน ตามที่ธุรกิจดังกล่าวได้ประกาศหรือโฆษณาไว้ การลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลทุกประเภทมีความเสี่ยง หากไม่สามารถรับความเสี่ยงได้ไม่แนะนำให้ลงทุนโดยเด็ดขาด เพราะการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลคุณมีโอกาสสูญเสียเงินเต็มจำนวนได้ในทุกๆกรณีนะครับ ก็เอาเฉพาะคนที่พร้อมเนาะนะฮะโอเคสำหรับคนที่พร้อมนะฮะให้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็สมัครนะฮะใส่ชื่อชื่อสำหรับเข้าเว็บนะฮะ Gmail ใส่รหัสนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสนะครับ ใส่ตามตัวเลขที่เห็นนะครับ ติ๊กถูกแล้วก็คลิกสมัคร เสร็จปุ๊บก็เข้าเว็บได้เลยนะครับ โอเคเว็บนี้ก็เป็นเว็บปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ อาร์ โอ ไอ ต่อวันนะฮะ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ก็สัญญาก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ วันนะฮะ สามารถถอนทุนได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วนะฮะนะฮะหลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วนะครับ ถอนทุนได้ ซึ่งก็มันก็ไม่คุ้มนะ <laughs> ถ้าลงปุ๊บแล้วมาอีกวันมาถอนเนี่ยเราก็จะโดนหักไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างต่ำๆท่านต้องลงทุน ห้า วันขึ้นไป วันที่หกถึงจะเป็นกำไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราลงทุน หนึ่งร้อย นะฮะ สมมุติว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ อ่ะ สิบร้อยนะครับ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็จะเหลือ เก้าสิบ ถูกไหมครับ ทีนี้ อ่ะ จำไว้นะฮะ เก้าสิบ ทีนี้เรา หนึ่งร้อย นะครับ คูณ สี่เปอร์เซ็นต์ เราจะได้วันละ สี่ ถูกไหมครับ สี่คูณสิบ อ่ะ ถ้าผ่านไป สิบ วัน มันก็จะเป็น สี่สิบ ถูกไหมครับ สี่สิบ แล้วเอ่อเราถอนทุน ทุนเราจะโดนหักไป สิบ ถูกไหมอ่ะ ลบ สิบ ลบสิบจากตรงนี้เพื่อเอาอะไรฮะเพื่อเอาไปใส่เป็นทุนของเรา จากที่เหลือเก้าสิบมันก็จะเป็นร้อยถูกไหมฮะ ที่เหลือนี่คือกำไรสามสิบดอลลาร์ นี่ง่ายๆฮะง่ายๆ คิดง่ายๆเลย อย่างของผมตอนนี้ผมถอนมาเก้าครั้ง นะฮะเก้าครั้งเล่นมาก็สิบวัน สิบ ไม่สิบเอ่อสิบสามวันดิใช่ไหม สิบสามวันอ่าสิบ สิบสามวันอ่าวันวันที่เปิดมาหนึ่งวันผมสมัคร แต่การถอนของผมจะมาถอนวันที่สิบสองเนาะ นะฮะสิบเอ็ด นี่ใช่ไหม หนึ่งวันที่สองผมก็ถอนละนะครับเพราะผมลงทุนผมถอนทุกวันนะครับ ถอนทุกวันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยถ้าผมถอนทุนผมก็กำไรแน่นอน นะฮะคือกำไร ตามที่เราคิดขึ้นมานะฮะ เพราะผมเล่นเลยสิบวันแล้ว นะฮะเนี่ยง่ายๆ ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยเพื่อนๆลงทุนมาเนี่ยพร้อมผมมาเนี่ย ถ้าจะถอนทุนตอนนี้ก็โอเคได้ แต่เว็บนี้มันยังอีกยาวครับ ยังอีกยาวนะในความคิดผมนะความคิดส่วนตัวเลยคือยังอีกยาว และตอนนี้มีแต่คนเขาเพิ่มทุนอ่ะ นะฮะมีแต่คนเขาเพิ่มทุนเข้าไปนะครับ โดยส่วนตัวนะฮะก็ มี สาม ไอ พี เหมือนเดิมนะเพิ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ รวบรวมก็จะ ได้ทุน นะฮะจะได้ทุนของอีกหนึ่ง ไอ พี นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวนี้ ถ้าผมเล่นก็ประมาณสัก พวกพวกสาม ไอ พี สาม ไอ พี นั้นเนี่ยผมจะไม่ ผมจะไม่ให้ถึงห้าสิบวัน นะฮะ ผมไม่ให้ถึงห้าสิบวันผมก็จะไปเล่นประมาณอีกสัก สิบห้า ยี่สิบนะฮะหรือไม่ก็ ยี่สิบห้าวันนะครับ ถ้ายี่สิบห้าวันเนี่ยมันได้ทุนใช่ไหม มันถ้าเราถอนออกมาเนี่ยเราได้ทุนนะยี่สิบห้าวันเนี่ย แล้วทีนี้ถ้าเราถอนทุนเราออกก็คือกำไรก็เท่าตัว เราก็จะได้กำไรเท่าตัว ถูกไหมฮะในยี่สิบห้าวันนะ แล้วก็ การถอนของเว็บนี้ เขาไม่หักนะฮะไม่มีค่าถอน เพราะฉะนั้นแล้วถอนเท่าไหร่เราได้เต็มๆเลย ถ้าเราเล่นถึงยี่สิบห้าวันเราเล่นปุ๊บแล้วเรามาถอนทุนออก เราได้กำไรเท่าตัวนะครับ โอเคให้ให้ให้ทำแบบนี้ให้เราลองคิดดูสิว่าเออเล่นยังไงให้มันได้กำไรนะฮะ แล้วยิ่งถ้าเว็บมันให้ถอนทุนเนี่ยโอ้โห work เลยนะฮะ ที่ทำไมผมต้องวางไว้ยี่สิบห้าวัน ห้าสิบวันนี่ถ้าเว็บแนวนี้มันก็นะถึงเว็บมันจะ เจ๋งแค่ไหน ผมว่า กินน้อยก็ยังดีกว่าถูกไหม หรือไม่ พอยี่สิบห้าวันเราได้ทุนต่อไปก็คือกำไร ถ้าเพื่อนๆยอมรับตรงนั้นได้ก็เก็บกำไรไปวัน วันละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ พอครบห้าสิบวัน ค่อยถอนทุนแต่ถ้าเกิดซ้ำร้ายนะ ถ้าเกิดซ้ำร้ายเว็บมันอยู่สามสิบวัน ในยี่สิบห้าวันเราได้ทุนกำไรก็อาจจะนิดหน่อย กำไรห้าวัน แต่ ถ้าเกิดเราเล่นไปยี่สิบห้าวันเราได้ ถอนครบทุนแล้วเอ้ย ถอนทุนดีกว่า เพื่อเป็นกำไร อ่าอันนั้นก็นะ เพราะถ้าผมทำผมก็จะทำลักษณะนี้เดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์ก่อน ส่วนเว็บนี้ทางมอนิเตอร์นี้ก็ยังแบบ ยังให้เครดิตแบบจับจับเลยนะ ก็ยังอยู่ที่อันดับต้นๆเลยนะครับ นะฮะคือการจ่ายของเขานี่แบบอืมนะ เนี่ยห้าดาวนะครับ ดูดิ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา ตัวนี้ก็ขึ้นโกไปแล้วนะครับ ไม่กี่วันเองนะขึ้นโกเลย แล้วดูผลโหวตหกสิบสาม ได้ห้าดาวอ่ะ นะฮะ ซึ่งการจ่ายของเขาอ่ะเร็วขึ้น นะครับ เร็วขึ้นนะฮะ การจ่ายเร็วขึ้นอันนี้โอ้โห มอนิเตอร์เพิ่มเพิ่มเยอะเลยนะครับ ก็ผมคิดว่าก็น่าจะ อยู่กันอีกยาวๆอ่ะนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปถอนดีกว่า เอ่อ Dogecoin นะครับ จริงๆอ่ะผมจะต้องถอนทุกวันนะฮะ ผมจะต้องถอนทุกวัน เออว่าครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ ผมถอนสิบครั้งแล้วอ๋อมันมีวันหนึ่งที่ผมไม่ได้ถอนเนาะ โอเคสิบเอ็ด นะฮะเพราะมันมีวันหนึ่งผมไม่ได้ถอนเนี่ย นะครับ ก็ คลิกไป ทุยเป โอเคเรียบร้อยนะครับไปแล้วนะฮะ ตะกี้ผมกด enter แล้วผมไปคลิกต่ออีกมันก็เลยเหมือนถอนสองครั้งนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ประวัตินะครับ นี่นะครับ เมื่อวานเนี่ยผมถอนอ่ะเอ่อแปดโมงกว่าๆใช่ไหมเก้าโมงกว่าๆมันก็เข้าละเดี๋ยวเราลงมาลองลองรอดูไหม นะ เออว่ามันจะเข้าไหมเพราะนี่เพิ่งเก้านาทีเองอะ เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่า เรามาดูซิวันนี้มีลงทุนเท่าไหร่วันนี้วันที่สิบสี่ไหม สิบสี่นะครับ Payeer สิบ เอ่อ Ethereum ยี่สิบสามดอลลาร์นะฮะ Ethereum ห้าสิบ PerfectMoney สิบสาม Dogecoin สามสิบสี่ดอลนะฮะ Bitcoin หน่วยสิบโอ้พันดอลเลยเหรอ ขาใหญ่ขาใหญ่ <laughs> แล้วก็ อันนี้แปดร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์นะครับ อันนี้ สามพัน เนี่ยมัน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 เว็บมันเริ่มแบบว่ามีคนเขาแบบเริ่มแบบ ไว้ใจแล้วอ่ะ คือการจ่ายของเขานี่แบบว่าโอเคละ พวกนี้เขาก็จะไปสืบเสาะนะสืบเสาะแล้วก็ดู พฤติกรรมของเว็บหรือดูพฤติกรรมของแอดมินอย่างเงี้ย คุณลองคิดดูเขาลงวันนี้ สามพัน ดอลลาร์ คุณลงวันนี้ ร้อยดอลลาร์ ความเสี่ยงเท่ากันแต่การลงทุนต่างกัน นะฮะความเสี่ยงของเขาจะสูญเงินมากกว่าเราของเราสมมุติเราลงร้อยนะฮะเพื่อถอนทุกวัน ของเขาลงแบบนี้เขาก็ถอนทุกวันนะฮะแต่การคืนทุนพร้อมกันแต่ระดับความเสี่ยงของเขามันมากกว่าเรานะให้เราคิดอย่างนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ตัวท่านนะครับ อยู่ที่ตัวท่าน ทำไงก็ได้ให้มันได้ถอนนะครับ ลงแล้วให้มันได้ถอนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาก็ถอนของเขาทุกวันเนี่ย Dogecoin สามจุดสองไอ้นี่ใครเนี่ยอ้าวนี่ผมนี่ อ๋อโอนแล้ว เอาจ่ายแล้วเลย เอาเดี๋ยวดูก่อนแป๊บ อ๋อจ่ายแล้วนี่ไง นี่โอนแล้วเห็นไหมครับ เสร็จสับ ถูกไหมแปลไทยหน่อย ถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ นับวันนะฮะคือนับวันอ่ะเขามันมันถอนเร็วขึ้น นะฮะมันถอนเร็วขึ้นเห็นไหม นี่เพิ่งอัดคลิปสิบสองนาที ผมถอนตอนอ่า แปดโมงกว่าๆนะฮะแปดโมงตอนนี้แปดโมงห้าสิบห้า เร็วมาก คนเขาถึงอ่าพอพอมีการอ่า อ่า การถอนที่เร็วขึ้น คนเขามีความเชื่อมั่นขึ้นเขาก็จะลงทุนขึ้นของผมเนี่ย ลงทุนแปดสิบตัวนี้นะอ่า ไอ พี นี้ผมลงทุนแปดสิบนะฮะแล้วผมก็ได้สี่สิบเอ็ด ผมได้ ได้ได้ทุนคืนมาสี่สิบแล้วอะแล้วถ้าเกิดผมถอนเงินต้นตอนนี้ล่ะ เออ เห็นไหม ผมถอนเงินต้นตอนนี้ผมได้ฟรีๆสี่สิบเอ็ด เห็นไหมฮะในเวลาสิบสามวัน เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นแบบเป็นนะ รู้จักเอ่อ ลองวาง วางความเสี่ยงวางเอ่อ วางทุนวางกำไรของเราอะนะฮะ หรือไม่เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปลงเยอะก็ได้ หรือเอาแบบ สี่ห้า วันถอนที แต่ทีนี้ไอ้ สี่ห้า วันนั้นกูถอนทุนกูด้วยอย่างเงี้ย แต่แต่นะ เพื่อนๆต้องคำนวณ เพราะว่า เราถอนทุนออกมาเนี่ย เราจะโดนหัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเพื่อนๆไม่เคยได้ถอนเลยนะครับแล้วเล่นไป สี่ห้า วันแต่เราลงน้อยอ่ะ ถอนออกมายังไงก็ขาดทุน เออยังไงก็ขาดทุน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอา เอาให้ให้เราได้ถอนแล้วก็เอาให้มันเลยห้าวัน นะฮะ ตอนนี้ สิบสามวันของผม อีกสิบสองวันก็ ครึ่งทางคือได้ทุน ถูกไหม เพื่อนๆยังยังทันนะครับ ยังทัน นะฮะ ให้ให้เราเปรียบเทียบตรงอ่าเนี่ยตรงที่เขาลงทุนเนี่ย อ่าอย่างเขาลงมา สามพัน เนี่ยเราลงหนึ่งร้อย รับความอ่าการถอน ถอนทุกวันเหมือนกัน การคืนทุน ก็อ่ายี่สิบห้าวันเหมือนกัน สัญญาห้าสิบวันเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะฮะเขาเสียมากกว่าเรา ถูกไหม สมมุติว่าเราเอ่อเล่นเล่นไปสิบ สิบวันละหรือหกวันเจ็ดวันละเอ้ยไม่เอาได้กำไรแล้วนี่หว่า ถอนดิเหอะ ถอนทุนออก อย่างนั้นก็ได้ นะครับไม่ต้องไปรับ <laughs> คือไม่ต้องไปรับความเสี่ยงให้มันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก นะครับ เว็บไหนที่มันถอนทุนได้อะให้เราให้เราเล่นแบบว่าสบายใจ แล้วก็กะกะเกณฑ์เอาว่าเอ๊ะกี่วันกี่วันกี่วันอย่างเงี้ย ฉันจะเล่นกี่วันฉันจะถอนทุนกี่วันอย่างเงี้ยกี่วันฉันถึงจะถอนเอ้ยปิดเลยไม่เอาละไม่เล่นละ อย่างนั้น แล้วก็อย่าไปเสียดายถ้าเว็บมันยังเปิดแล้วมีคนอื่นเขาถอนได้นะฮะอย่าไปเสียดาย แต่ถ้าเกิดเรารับความเสี่ยงเบิ้ลสองอย่างผมอ่ะรับความเสี่ยงเบิ้ลสาม อย่างสมมุติว่า ผมเล่นไปเนี่ย ในสิบวันผมพยายามถอน ถอนต้นถอนทุน ของ ไอ พี อื่นออก ไอ พี อื่นออกผมจะเหลือ ไอ พี หลักทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ นะฮะ ให้ลองดูนะครับให้ลองดู มันมันมีวิธีที่จะทำผลกำไรกับเว็บเนี้ย มีนะเพียงแต่ว่าเราเราต้องยอมรับในความเสี่ยงบางเรื่อง แต่ถ้าเรารับไม่ได้ก็เอาแบบผมอ่ะ สิบ สิบวันสิบห้าวันก็ได้ แล้วก็ถอนทุนออกโดนหักไป สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรอยู่อีก ยังไงก็เหลือกำไรอ่ะ ร้อยละสี่สิบโดนหักไปสิบก็เหลือสามสิบถูกไหม สามสิบมันก็กำไรละ ใช้เวลาสิบวันนะครับสิบวัน เราจะได้สามสิบดอลลาร์ ถ้าเราลงหนึ่งร้อย คูณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะเราจะได้วันละสี่ดอลสี่ดอลคูณสิบ เราจะได้สี่สิบถูกไหมฮะ เราวางสี่สิบไว้นะฮะแล้ว หนึ่งร้อย ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเหลือเก้าสิบ เก้าสิบเอามาบวก สี่สิบ เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเราได้กำไรสามสิบถูกไหมทุนเราหนึ่งร้อย เนี่ยเพื่อนๆเล่นอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะได้กำไรแล้วก็เอากำไรนะไว้สำหรับเก็บไว้เล่นเว็บอื่น เดี๋ยวสมมุติได้กำไรมาสัก สามร้อย ไปเจอเว็บแนวนี้อีกเราก็ลงไปอีกหนึ่งร้อย อย่างเงี้ยลงไปอีกหนึ่งร้อยนะฮะ นะเราก็ลงไปอีกหนึ่งร้อย แล้วถ้าเกิดเจอเว็บสไตล์เดียวกัน สักห้าเว็บ เห็นไหมฮะ กำไรไปต่อกำไรกำไรไปต่อกำไรกำไรไปต่อกำไร เราต้องเล่นแบบนี้ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมันจะมีความเสี่ยงในช่วงแรก ช่วงแรกของเราอะว่าเออ เราจะรับความเสี่ยงตรงนั้นได้ไหมแค่นั้นเอง วัดใจกันแค่ตรงนั้นนะ แล้วก็เอาผลกำไรนะค่อยๆไปหาเล่น เว็บตัวอื่น เอาง่ายๆเลยดีกว่าเอาเว็บเนี้ย เอากำไรไปเล่นวิทก็ได้ นะฮะเพราะวิทมันสัญญาตลอดชีพอะ ถูกไหม ได้กำไรตรงนี้ไปเติมตรงนู้น ได้กำไรตรงนี้ไปเติมตรงนู้น พอเติมตรงนู้นปุ๊บพอตรงนู้นมันโตขึ้นโตขึ้นการถอนของเรามัน มันถอนออกได้ตลอดถอนออกได้ตลอด พอมันคืนทุนก็เอาตัวกำไรนะไปเล่นเว็บอื่นอีก นะฮะ แต่เล่นให้มันเล่นแบบได้ถอนนะ อย่าไปเล่นแบบลงแล้วไม่ได้ถอนแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องต้องหาเว็บที่มัน ชัวร์ๆนะฮะแต่เว็บทุกเว็บมันเสี่ยงหมดนะ แต่นี่ว่าเราก็ต้องเล่นเราก็ต้องดูอะนะฮะ เพราะถ้าเกิดมันเสียหมดตลอดเนี่ยผมก็คงจะเล่นไม่ได้มาถึงทุกวันนี้หรอกนะครับ เพราะ มันก็มีเสียบ้างได้บ้างนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าท้อนะฮะ อย่าท้อพยายามศึกษานะฮะศึกษาพฤติกรรมของเว็บ เฮ้ยมันเล่นอย่างนี้มันอย่างนี้อย่างนี้ ผมก็ยอมรับนะเมื่อตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราอาจจะเจอ ปัญหาเว็บปิดกันเนี่ย เยอะ นะครับเยอะแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ไอ้ไอ้ที่ปิดเยอะไม่ไม่ใช่ว่าผมจะได้ตลอดผมก็เสียเหมือนกัน แต่ที่ผมเสียเนี่ยก็คือผมเอาผลกำไรที่เคยเก็บสะสมมา มาแบ่งเล่นแบบเนี้ย แบบเว็บเนี้ยผมก็แบ่งเล่นแบบเนี้ยอย่างวิบเงี้ยไม้ผมจะได้จากไม้อะเยอะ เพราะไม้มันสัญมันเล่นมาตั้งแต่เป็นปีอะผมห้าวันผมเข้าไปเล่นอะ แล้วผมลงทุนแค่ครั้งเดียวแล้วก็เติมเอา เอากำไรนั่นแหละเติมแล้วก็ โอเคผมซิกแซกหน่อยก็หลาย ไอ พี ใช่ไหมฮะ แล้วทีนี้ผมก็พยายามรวมให้มันได้เป็น ทุนเอารวมมาเป็นทุนก่อน ไม่รู้ว่าถอนมาสี่ ไอ พี เนี่ยผมมารวมให้มันถอนรวมกันแล้วถ้ามันได้หนึ่ง ไอ พี ผมก็คืนทุนทีละหนึ่ง ไอ พี พอมันได้ครบทุนกันหมดแล้วทีนี้ถอนอ่าครั้งต่อไปมันจะเป็นกำไร ผมก็จะเอากำไรนะมาหารครึ่ง ครึ่งหนึ่งเก็บ ครึ่งหนึ่งผมก็เอาไปเติม นะฮะพอเอาไปเติมปุ๊บมันมันก็จะถอนเร็วขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยถอนได้เยอะขึ้นอีก ก็เอาออกมาก็หันครึ่งเติมหันครึ่งเติมหันครึ่งเติมนะผมได้จากไม้อะเยอะ แล้วไม้พอไม้หลังจากไม้ปุ๊บผมมาเจอวิทย์เนี่ยอ่ะพอเข้ามาเจอกับวิทย์เนี่ย ผมก็ทำเหมือนกับที่ผมทำกับไม้อะนะฮะผมก็ทำเหมือนกัน แต่ตอนที่เราทำเนี่ยเราจะทำในช่วงที่มันต้นต้น เราจะไม่ไปทำช่วงปลาย อย่างตัวเนี้ยผมยังเพิ่มสามารถเพิ่มทุนไปได้อีกอะ นู่นแหละครับก็ประมาณสักสามเดือนสามเดือนหรือหกเดือนไปแล้วผมไม่เพิ่มละ ผมก็จะเก็บละ แต่นี้ไอ้ที่ผมพูดว่าผมเพิ่มเนี่ยคือมันเป็นกำไรไง มันเป็นกำไร แล้วทีนี้ผมก็จะถอนเอาตัวนั้นออกมาตอนทุกวันนี้ก็คือถอนกำไร อย่าง ไอ พี ไอ พี นี้ ไอ พี และอ่า ไอ พี ที่สอง อ่ะ ไอเอ้ย อ่า ไอ พี ที่สอง ไอ พี แรกมันอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะฮะอันนั้นผมก็ถอนทุกวัน อย่างไอตัวนี้ผมเอาไว้สำหรับถอนโชว์ถอนอัดคลิปนะฮะเพื่อลง YouTube ไอตัวเนี้ย นะให้เราให้เราให้เราลองเล่นแบบนี้ เราอย่าไปปุ๊บเอ้ย ลงปุ๊บก็แบบอัดใส่อัดใส่ เพื่อนๆจะสังเกต ทุกวันนี้ถ้าผมจะเล่นคือ พอไม่ว่าจะเป็นเว็บไหนอ่ะ ผมจะต้องลงอ่ะต่ำๆก็อ่ะเนี่ยแปดถ้าถ้ามีเหรียญไม่ถึงหนึ่งร้อยใช่ไหมผมก็จะลงแค่แปดสิบ หรือยังไงคือลงให้มันได้ถอนน่ะ ให้มันได้ถอนทุกวัน ถ้าลงลงได้หนึ่งร้อยดอลได้ยิ่งดี นะครับแต่ถ้าลงหนึ่งร้อยดอลแล้วมันไม่ได้ถอนเนี่ย มันก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ นะผมเล่นผมต้องลงแล้วต้องให้มันได้ถอนเกือบจะทุกวันนะ ถ้าเว็บแบบอ่าอย่างวิทเนี่ย อ่าอย่างไอตัวเนี้ยผมไม่ไม่ไม่สนใจแล้วอ่ะ คือถึงถึงเวลาอยากถอนถ้ามันถึง ถึงให้ถอนได้เราก็เข้ามาถอนแต่ถ้ามันยังไม่ถึงผมก็ปล่อยได้ เพราะไม่กังวลแล้วมันเป็นกำไรไปแล้ว แต่ถ้ายังไม่กำไรผมก็ต้องอัด ใช่ไหมฮะ ซี ไอ พี ผมทุกวันนี้ก็ถอนแบบ เหมือนไม้ละ ถอนเก็บถอนเก็บ แล้วทีนี้ผมก็เอาไปเล่นตัวอื่น เล่นตัวอื่นเพื่อนๆก็จะเห็นว่าบางตัวก็ได้บางตัวก็เสีย บางตัวเว็บก็ปิด บางทีลง สี่ร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย ดอลลาร์ ปิด ยังไม่ได้ทุนเลย ก็ไม่เป็นไร เราก็หาเล่นใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังทุนไม่ยังยังยังได้กำไรมาเป็นทุนไม่ได้เราก็พยายามเจียด อย่าไปทุ่ม ต้องมั่นใจจริงๆนะฮะอย่างวิทย์เนี่ยถ้าตอนนี้ผมก็ว่ายังไงก็ทันวิทย์อะนะฮะท่านท่านจะอัดท่านจะยังไงใส่ได้เลยตัวนี้ให้มันได้ถอนอ่ะ สองเดือน เต็มที่สองเดือนท่านคืนทุนสองเดือนสิบห้าวัน นะฮะแต่ส่วนตัวนี้เนี่ยยี่สิบห้าวัน ยี่สิบห้าวันน่ะคืนทุนเพราะสัญญามันห้าสิบ ห้าสิบวัน แต่ผมเล่นเต็มที่ก็สามสิบ สามสิบวันนี้ผมก็พอแล้ว นะฮะส่วนตัวนะส่วนตัว สามสิบวันทุก ไอ พี ผมก็พอละ ดีไม่ดีตัวเนี้ยอ่าเฉพาะตัวนี้ผมอาจจะยี่สิบห้าวัน ผมก็อาจจะถอนทุนออก แล้วก็หยุดเล่น เป็นไปได้นะฮะเป็นไปได้ แต่พอผมมาเจอ เนี่ย เจอเขาลงอย่างเงี้ย ผมว่า เขาลงวันที่สิบสี่ ของผมเล่นมาเอ่อ สิบสามวัน ใช่ไหมฮะ ผมว่าผมก็ไปถึงไปเล่นถึงห้าสิบวันยังจะดีกว่าไหม <laughs> ใช่ไหมฮะเพราะของเขา สามพัน ของผมมันแค่แปดสิบ แล้วก็มีสองร้อย แล้วก็ร้อย มี ไอ พี หนึ่งอ่ะที่ห้าร้อยแค่นั้น แต่ ไอ พี นั้นมันจะเป็น เป็นตัวก่อนตัวนี้ นะฮะเป็นตัวก่อนตัวนี้ นะฮะ ลองดูนะครับลองดูก็ลองลองลองหาเทคนิคตัวเองดูว่าเอ้ยทำยังไงมันถึงจะเอ่อให้ให้ได้ผลกำไรนะครับทำยังไง นะฮะ เพราะเว็บไหนมันพอมีโอกาสเล่นเราก็เล่นนะเว็บไหนถ้าไม่ไม่นี่เราก็อย่าไปเสี่ยงนะฮะไม่ใช่ว่าฟังผมแล้วจะไปลงตามซะทุกเรื่องไม่ใช่นะฮะ เพราะผมเอากำไรมาเล่นนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ได้ทุนคืนไวๆกำไรกันเยอะๆ ไม่โดนหลอกไม่โดนโกงนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ สอบถามมาได้ที่ใต้ลิงก์หรือทักไลน์ส่วนตัวมานะครับ ก็เข้าไปพูดคุยกันนะครับ หรือ เอ่ออยากทราบอะไรก็เดี๋ยว อันไหนที่รู้ผมก็จะตอบ อันไหนไม่รู้ก็คงจะตอบไม่ได้ เราก็หา ไปหาข้อมูลด้วยกัน นะครับ โอเค สิบสาม วันเองนะ ยังอีกยาวไกลนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับผม